สวัสดีครับร้านรถไถพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับช่วงนี้ก็มีรถไถเข้ามาใหม่นะครับหลายคันนะครับก็มีรถทั้งขนาดเล็กขนาดกลางนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ก็มีนะครับก็เผื่อเพื่อนๆนะครับช่วงนี้เริ่มจะหารถไถนะครับเตรียมเอาไว้ใช้นะครับถึงหน้าและใกล้ถึงหน้าแล้วนะครับเผื่อมองหารถไถอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมพาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจรถไถรุ่นไหนนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจะเป็นผันพวนโรตารี่นะครับหรือว่าตัดหญ้านะครับถ้าเกิดสนใจแบบไหนก็สอบถามได้เลยตั้งแต่รถขนาดเล็กเลยแล้วกันนะครับคันนี้จะเป็น
ผมพาดูตั้ง
บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับ ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้รถเป็นตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าเกิดจะใส่ตัดหญ้านะครับก็ใส่ได้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับใช้งานอยู่เดี๋ยวผมดูให้นะสามร้อยชั่วโมงนะครับ เดิมๆนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับคันนี้ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับ อ่าถัดมานะครับคันนี้จะเป็น Solid นะครับยี่สิบหกแรงนะครับ นี่นะครับ Solid ยี่สิบหกแรงนะครับยันม่านะครับยันม่า Solid ยี่สิบหกแรงนะครับรถเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับสภาพเดิมๆมีใบดันนะครับมีตัดหญ้านะครับ คันนี้วางวางดาวได้นะครับ ดาวอยู่ ห้าหมื่น เดี๋ยวผมดูให้ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ ผ่อนงวดใหญ่รายปีนะครับสมมุติว่าหกปีนะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นห้าปีปีละ หกหมื่น นะครับ มีใบดันตัดหญ้าให้พร้อมนะครับรถสภาพใหม่นะครับ สวยๆเลย คันนี้มีตัดหญ้าใหม่ให้ด้วยนะครับ ดาวอยู่ ห้าหมื่น ยี่สิบหกแรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power นะครับตัวนี้เป็นของยันม่านะครับ มีใบดันนะครับจะเป็นแบบนี้คันบนนะครับ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นตัว บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส นะครับยี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ยี่สิบเจ็ดแรงนะครับคันนี้ก็จะมีใบดันนะครับ แล้วก็ ตัดหญ้านะครับ อันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รถใช้งานอยู่สองร้อยชั่วโมงนะครับสภาพเดิมสวยนะครับสวยเลยนะครับสภาพใหม่ๆนะครับเนี่ย ดูปากใบดันสียังไม่ค่อยถลอกเลยนะครับใบดันก็จะเป็นใบดันตาช้างนะครับคันบนนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับ นี่นะครับสองร้อยชั่วโมงนะครับเดิมๆเลยนะครับรถสวยสภาพใหม่นะครับ นี่ประหยัด ประหยัดไปได้เยอะนะครับประหยัดจากรถใหม่ได้เป็นแสนนะครับ แล้วรถแบบชั่วโมงน้อยๆนะครับมันไม่จุกจิกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับยี่สิบเจ็ดแรงนะครับพวงมาลัย power นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอาไว้แบบ ใช้ในสวนส่วนตัวนะครับไว้ดันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัดหญ้าอะไรพวกนี้เอาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น บี สอง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับยี่สิบสี่แรงนะครับ รถปีหกหกนะครับ เลขไมล์ สองร้อยเหมือนกันนะครับสองร้อยยี่สิบสามชั่วโมงนะครับเดิมทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีโรตารี่มาให้นะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆนะครับเอาไว้ใช้ในร่องอ้อยนะครับเข้าร่องอ้อยนะครับก็จะเป็นโรตารี่แปดสิบห้าเซนนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับสองร้อยชั่วโมง ตัวนี้มีโรตารี่ก็จะอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับ ดี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ ยี่สิบสี่ แรงนะครับ สอง อ่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น L Series แล้วนะครับ ก็จะเป็นรถขนาดกลางแล้วนะครับ กลางแต่ก็ค่อนไปทางเล็กแหละนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสิบสอง เอส พี นะครับ อันนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ สองร้อย ชั่วโมง เดิมทั้งคันนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ตัวรถจะมีใบดันนะครับ แล้วก็ผันพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมหมดนะครับ รถสวย ผันไถ อันนี้เป็นผันห้านะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับ ผมให้ราคานี้นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังเป็นตัดหญ้าใหม่นะครับ รถเดิมๆนะครับ แห้งๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ สองร้อย กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ สามสองที่ร้านมีหลายคันนะครับ ยังไงก็ลองมาเลือกดูได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ คือเป็นรถขนาดกลางนะครับ ค่อนไปทางเล็ก น้ำหนักตัวมันก็ไม่เยอะนะครับ ก็ใช้งานแบบ คือส่วนตัวใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ งานแบบทั่วๆไปนะครับ ก็เอาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามสิบสอง แรงนะครับ สามสิบสอง แรงราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันจะเป็นตัว สามสองหนึ่งแปด ดี ที ตัวแรกนะฮะ สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ สามสิบสอง แรงนะครับ ตัวนี้ใบดันตัดหญ้านะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยางดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บงานนะครับ ตามอายุนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว สามสองหนึ่งแปด ตัวแรกนะครับ แต่เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น เอส พี นะครับ ถ้า เอส พี นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ใบดันแล้วก็ผาหลังนะครับ มีหลายคันนะครับ ลองมาเลือกดูนะครับ เนี่ยอย่างคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ใบดันแล้วก็ผ่านห้านะครับ อันนี้เป็นตัวรหัส เอส พี นะครับ สำหรับ แอล สามสอง นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับสำหรับรุ่น แอล สามสอง นะครับ อุปกรณ์หลังนะครับ อยากได้เป็นผันไถโรตารี่ตัดหญ้านะครับ แจ้งได้เลย แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้จะเป็น ใบดันคันบนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่เอาไว้ใช้แบบ ทำมันสำปะหลังนะครับ หรือว่า เป็นนานะครับ ปลูกข้าวอะไรเงี้ย คือคือใต้ท้องมันจะโล่งนะครับ มันจะไม่ติดคานแบบเป็นคานล่างนะ ท้องมันจะโล่งนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ ตัวนี้มีไบดาน่านะครับ ผันพวน สองแสนเก้านะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ สภาพเดิมๆเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงเองนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังดีนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ คลัตช์เคิร์ดยังไม่เคยตัดนะครับ พวกแป๊บไฮดรอลิกหัวน้องหัวน็อตสวยเลยนะครับ เนี่ยพวกซีลลงซีลล้อไม่เคยแกะนะครับคันส่งลูกหมากอะไรพวกนี้เดิมนะครับ เดิมเลยกระทะล้อเนี่ยเดิมๆ ท้ายเดิมๆนะครับ ท้ายไม่เคยแกะ มามาพร้อมกับผันห้านะครับ ตาช้างนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ อ่าตัวนี้เป็น แอล สามสอง นะครับนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ ยี่สิบแปด แรงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รวมไร power ตัวรถมีใบด้านหน้านะครับ ขายตามสภาพ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ตามอายุนะครับ แต่ว่าเครื่องเกียร์อะไรดีอยู่นะ คือเอาไปใช้งานได้อะ เนี่ยเครื่องเครื่องอะไรก็ยังติด ง่ายนะครับ แล้วมันแบบติดใบดันอะไรมาให้แล้วนะครับคันนี้ ก็เรียกว่าใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ สมเหลี่ยมนะครับ ก็อารมณ์เดียวกันกับพวก แอล สามสี่ แหละ มันเหมือนกัน คือเกียร์เกินอะไรใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยเครื่องไม่มีไอนะครับ เอาได้เอาได้นะครับ คือตามอายุนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ เอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีใบดันมาให้ด้วยนะครับ พูดถึงมันมันผมว่ามันโอเคนะ พูดถึงถ้าเทียบกับรถเก่านอก ผมก็คือเก่านอกผมอาจจะไม่ค่อยนี่ก็ได้ ผมไม่ค่อยถนัดวิ่งหาอะไหล่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างสมมติลูกค้าเอ่อจะเอาใบดันนะครับ อะไรพวกนี้คือมันจะมีชุดสำเร็จเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเนี่ยตั้งแต่รุ่นนี้ขึ้นไปเนี่ยสามสิบสี่ ยี่สิบแปดพวกนี้มันจะไปใช้ร่วมกันกับสามหก สี่ศูนย์อะไรเงี้ยได้นะครับ อย่างยางหน้ายางหลังพวกนี้จะเป็นสเปคของรถรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะใช้เบอร์เดียวกันกับเอ่อสามสองเลยสามสิบ สามสองนะครับ เจ็ดขีดสิบหกนะครับ เนี่ยล้อหลังก็เป็น สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเท่ากันกับ สามสองนะครับมันหาง่ายนะครับ พวกนี้อารมณ์อะไหล่มันหาง่าย หลายตัวก็ยังใช้ร่วมกันกับรุ่นปัจจุบันเนี่ย สี่สิบ เนี่ย อ่ะตัวนี้นะครับ ยี่สิบแปด แรงนะครับ แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ มีใบดันนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ แอล สามสิบสี่ นะครับ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี ที นะครับ สามสิบสี่ แรงนะครับ ตัวนี้ตัวเปล่านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัย power นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตัวเปล่านะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องไม่มีไอ เดี๋ยวผมลองดูแบตก่อน มีแบตปะไม่มีแบต ไม่งั้นเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูได้อยู่ แต่เครื่องเกียร์อะไรดีนะครับคันนี้ สามสิบสี่ นะครับ ตัวเปล่านะครับ เผื่อเอาไว้แบบเอาไปลากอะไรตัดจงตัดหญ้าลากอะไรเทเลอร์เทเลอร์อะไรพวกนี้นะครับ เอาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอันนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ สี่สูบนะครับ สี่สูบ ตัวรถจะมีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผาหลังนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ ดี ไอ นะครับ เป็นตัว Direct Injection อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ พวกนี้รถมันเก่าแล้วนะฮะ แต่เครื่องเกียร์อะไรก็โอเคอยู่นะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ แอล สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ดี ที นะครับ มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใบดันแล้วก็ขาหลังนะครับสำหรับตัว ดี ที นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ก็เป็นรถขนาดสามสูบนะครับ ก็จะไซส์เดียวกับพวก สามสิบหก สามสิบสี่ นะครับ อ่า อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ถ้าเป็น เอส พี นะครับ เอส พี นะครับ สี่สิบ เอส พี จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนี่ยอย่างคันนี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดันนะครับ มีตัดหญ้านะครับ นี่ ตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัดหญ้าใหม่ รถก็ พันกว่าชั่วโมงนะครับ แต่เครื่องเกียร์อะไรดี เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์อะไรเดิมๆ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดู พร้อมใช้นะครับ คือ ปกติ เวลาที่ลูกค้าจะไปส่งลูกค้าก็คือจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่แล้วนะครับ อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรให้นะครับ เนี่ยพวกระบบการทำงานนะครับ ปกติเลยนะครับ อ่า ส่วนคันนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ สี่สิบ ดี ที นะครับสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ ใบดันพันสามนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ มีกาดหน้ามาพร้อมนะครับ ใบดันแล้วก็ผาหลังนะครับ ช่วงนี้แบบ คนเขาจะเริ่มหากันแล้วนะครับคือช่วงคือสังเกตราคาตอนนี้จะเริ่มตึงๆแล้วราคารถนะครับเพราะว่าก็เตรียมหาแล้วเดี๋ยวพอถึงช่วงเดี๋ยวราคามันจะดีดกว่านี้นะถ้าเกิดแบบ มองมองหาหาอยู่นะครับช่วงนี้ผมว่ายังถ้าเกิดจะเป็นสต็อกเก่าอ่ะผมว่าราคามันยังพอไปได้ไงแต่ถ้าเกิดช่วงนี้ผมว่าราคาขึ้นมาพอสมควรแล้ว สำหรับรถคูโบต้านะครับ อ่ะ แอล สี่สิบ นะครับ เอส พี นะครับ แล้วก็อ่ะถัดมานะครับนี่ เป็นตัวยันม่านะครับ ยันม่าตัวนี้ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับเป็นตัว วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ห้าสิบเอ็ดแรงคันนี้ สามารถผ่อนได้นะครับดาวได้ก็ผ่อนกับยันม่านะครับ ผ่อนกับยันม่าก็เงินดาวจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเงินดาวนะครับ ผ่อนปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน รถใช้งานแปดร้อยชั่วโมงนะครับ แปดร้อยสามสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตัวรถจะมีใบดันนะครับใบดันหน้าผานพวนนะครับใบดันก็จะเป็นของใหม่เลยนะครับแล้วก็ ผานหลังคือผานน่ะเลือกได้นะครับจะเอาผานพวนผานบุกเบิกนะครับหรือว่า ตัดหญ้าอะไรพวกนี้เลือกได้นะครับให้ข้างหลังหนึ่งชิ้นนะครับเลือกเอานะครับเป็นของใหม่เหมือนกันนะครับ ดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมว่าเอาได้นะรถมัน และรถขนาดใหญ่อะสี่สูบอะเทียบกันกับคูโบต้าก็เท่ากับพวก แอล ห้าสิบ น่ะ แต่ราคาของยันม่ามือสองมันจะ drop กว่านะครับแล้วก็พอเป็นแบบมือสองผ่อนได้ผมว่าน่าสนใจเพราะมันมันผ่อนผมว่าก็ไม่หนักนะปีหนึ่งก็ เอ่อเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับปีหนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าบาทแต่มันก็จะมีงดย่อยนะครับเดือนละ สองพัน นะครับแต่ผมว่ายังโอเคอ่ะ เพราะว่ารถก็ใช้งานไม่ไม่เยอะ คือมันก็ต้องคือมันไม่ต้องไปหนักซ่อมหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มือสองมันราคามันตกมาแล้วแล้วมันผ่อนได้ดอกเบี้ยก็ใกล้เคียงรถใหม่ด้วยนะครับผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ อ่ะลองดูก็ มีคันหนึ่งนะครับจะอยู่ข้างในนะครับพอดีเอาไปล้างอยู่นะครับ อ่ะก็มาดูตัวนี้เลยนะครับเป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ ตัวแม่เท่าๆกันเลยนะ จอดคู่กันพอๆเลย แต่ยางหลังนี้จะใหญ่กว่านะครับ สี่สิบเก้า นะครับสี่สิบเก้า แรงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับ แอล ห้าสิบ นะครับแต่ตัวใหญ่กว่า เอ็ม ยู ก็ เป็นประเภทงานไล่นะครับงานไล่ตัวนี้ใบดันแล้วก็ผานหลังนะครับจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกห้านะครับใบดันแล้วก็ผานหลังนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ เครื่องเกียร์ดีเครื่องเดิมๆนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับสี่สิบเก้า แรงนะครับ ตัวมันจะใหญ่หน่อยนะครับ คันนี้ปีหกห้านะครับเหมือนกันราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับมีใบดันนะครับมีผานหกมีเครื่องอุ้มมันนะครับแบบนู้นนะครับ อ่ารถเขาก็ใช้แบบ มันทำมันนะปลูกปลูกมันสำปะหลังนะครับมีเครื่องอุ้มมันอะไรมาให้ด้วยนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ นี่ก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นแบบ ยอดนิยมนะครับก็จะเป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ห้าสิบ ดี ที นะครับห้าสิบตัวแรกนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่นะครับยางหน้าอันนี้ยางเดิมนะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์อะไรดีนะเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆนะครับคันนี้ใบดันนะครับแล้วก็ผันพวนช้านะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็มีเก็บพวกงานสีงานอะไรให้ภายนอกนะครับแต่พวกเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้เดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว ห้าสิบ เอส พี นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประมาณนี้นะครับใบดันแล้วก็ผาหลังเหมือนกันนะครับสำหรับ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ เอส พี ก็จะปีใหม่หน่อยนะครับมาอีกนิดนึงนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้จะเป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ เอส ยู เอช นะครับหกสิบสองแลนะครับตัวนี้จะเป็น Hydraulic Shuttle นะครับก็เดินหน้าถอยหลังนะครับก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แต่ผมว่าเหยียบคลัตช์ไว้หน่อยก็ดีนะ คลัตช์น้ำมันนะครับก็ มีคลัตช์ไว้ก็เหยียบคลัตช์หน่อยก็ดีนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเดิมๆรถก็ หลักร้อยชั่วโมงอ่ะรถประมาณเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงประมาณนี้ รถปีหกเจ็ดนะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับเนี่ยยางหน้ายางหลังอะไรเดิมนะครับดอกเดือกแล้วก็สวยๆเลยนะครับ เนี่ยยังสภาพดูยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องอะไรก็เดิมๆนะครับหัวน้องหัวน็อตอะไรสวยนะครับคันนี้ คันนี้ใบดันนะครับแล้วก็ผันพวนช้างนะครับจะอยู่ที่หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับอันนี้ก็เป็น ผานนะครับ อ่า นี่ท้ายเทยอะไรก็ของเขาเดิมๆนะครับ รถยังไม่เคยแกะนะครับรถไล่นะครับสภาพแห้งๆนะครับท้ายเทยอะไรก็ยังแบบดูเทาๆนะครับเทาๆแห้งๆนะครับ ไม่มีแบบคราบน้ำคราบอะไร ผานก็สวยนะครับ ตัวนี้เป็นผานหก ผานหกช้างนะครับ ยางสวยนะครับสี่เส้นเลย อันนี้เดิมทั้งคันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็ งานนางานไร่นะครับตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักตัวมันไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม นะครับ ตอนนี้กึ่งนาได้นะครับสำหรับ เผื่อเอาไว้ใช้ทำนาอะไรเงี้ยนะครับเอาได้นะครับน้ำหนักตัวไม่เยอะ ระบบเกียร์ก็จะเป็น หน้าแปดหลังแปดนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับมันไม่ต้องหยุดรถให้นิ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับจะคล่องตัวนะครับ แล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหยียบคลัตช์ อ่ะอันนี้หกสองนะครับหกสองสี่ศูนย์
อันนี้เป็น
เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์อะไรก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ตามอายุนะครับรถประมาณปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับ ขายตามสภาพไปได้อย่างเดียว สามแสนเก้าพัน บาทเอ่อ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับ เครื่องเกียร์อะไรใช้ได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เหมือนกันคันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเอ่อเปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับ คันนี้ไปดันผ่านนะครับ จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับใบดันแล้วก็ผ่านหลังนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับคันนี้ อ่านะครับ เครื่องเกียร์อะไรดีนะครับ ได้ยางใหม่ไปด้วยสี่เส้นนะครับ ปรับสภาพให้แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับนะครับคูโบต้า ยู สามสิบห้า นะครับ สามจุดห้า ตันนะครับ คันนี้อยู่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ สีสันอะไรเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ สี่แสนเก้าพัน บาท มีเล่มทะเบียนนะครับ รถบ้านเรานี่แหละ พอดีไม่ได้สตาร์ทนาน แต่เครื่องอะไรปกตินะครับ เครื่องอะไรปกติเลยนะครับ ตัวนี้ ยู สามสิบห้า นะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยทำ อ่ะนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนให้พร้อมนะครับ รถขุดนะครับ ยู สามสิบห้า เอาตัดเข้ามานะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นรถที่ว่าปรับสภาพนะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็นตัว สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ สามสิบหก แรงนะครับ รถมันเก่านะครับ ก็ต้องเอ่อเนี่ยมีเรื่องของการ service นะครับ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยผมยกคานหน้าลงนะครับ พวกฟงพวกเฟืองนะครับ มันมีการสึกหรอนะครับ ตามอายุนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ก็เนี่ยต้องยกคานหน้าลงนะครับ ยกคานหน้าลงแล้วก็ไปตีบูชอะไรใหม่นะครับ เปลี่ยนพวกฟงเฟืองนะครับ เผาต้งเผาตั้งอะไรพวกนี้ลูกปืนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็คือยกคานหน้าลงนะครับ แต่ว่าพวกเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ อย่างนี้ก็สี่เจ็ดเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เนี่ยอย่างพวกเครื่องอะไรพวกนี้ยังเดิมๆนะ เครื่องอะไรมันดีอะ เครื่องเกียร์ไม่ได้รื้อนะครับ แต่ที่จะต้องยกลงเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นคานหน้านะครับ เพราะว่าไอ้พวกเฟืองเฟืองอะไรข้างในเนี่ยคือ มันมัน มันต้องรื้อดูนะครับ เพราะว่า เนี่ยอย่างพวกเดหมูพวกนี้อันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ อ่าเนี่ยบูทเบิร์ดอะไรทำให้หมดนะครับ รถมันเก่านะครับ มันมีมันผ่านสภาพการใช้งานมาเยอะนะครับ ก็ต้องดูดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นลูกค้าเอาไปก็เดี๋ยวเผาหน้านะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อ่าอย่างคันนั้นก็เป็นยันม่านะครับที่ว่า วาย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับผ่อนได้เหมือนกันนะครับอย่างคันนี้ก็ลูกค้าจองนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับก็ลูกค้าขอเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับมาพร้อมโรตารี่แล้วก็ ผันพวนนะครับ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัดหญ้านะครับก็มีนะครับเป็นของใหม่นะครับของ พี เอส ที นะครับของเราเองนะครับ ก็จะเน้นหัวเกียร์ใหญ่นะครับแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงเหล็กหนานะครับ พวก เนี่ยหัวเกียร์ใหญ่ๆนะครับขาสกีนะครับหนาๆเลยนะครับ มีหลายขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับก็แจ้งได้นะครับถ้าเกิดลูกค้าต้องการหาเอาไว้ใส่รถไถใหญ่อะไรพวกนี้นะครับพอดีผมไม่ได้สต็อกไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจรถไถมือสองนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับติดต่อได้นะครับมีสามสาขานะครับระยองลำปางนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถไถอยู่หรือถ้ามีเพื่อนมีญาตินะครับหารถไถอยู่นะครับก็ ถ้าพามาจบนะครับผมมีค่าแนะนำให้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถไถมือสองนะครับพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองครับ